จะเอาตู้มากั้นทำไม กูฉันจะเข้าไปหรือไง ชอบคนข้างบ้านก็ดีเหมือนกัน รู้สึกว่าอยากกลับบ้านเร็วๆ ทั้งๆที่เมื่อก่อนอะ ไม่ได้อยากกลับบ้านเร็วๆเลย คิดถึงฉันบ้างสิ จะได้รีบกลับบ้าน ไม่ต้องชอบฉันกลับก็ได้ แค่กลับมาอยู่เป็นเพื่อนฉันก็พอ ฉันเหงาอ่ะ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะ นี่คุณอัดเสียงเพื่อแอบฟังฉันตลอดเลยเหรอ
เปล่านะคุณ ผมก็ทำผมแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ คนที่เขาทำอาชีพแบบผมส่วนใหญ่เขาก็อัดเสียงนี้ไว้ก่อนออกไปทำงานทั้งนั้นอ่ะ
แต่คุณก็ไม่น่าอัดตอนที่ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่นี่
ก็ปกติผมก็ลบทิ้งไปไม่ได้ฟังอยู่แล้วอ่ะใครมานั่งฟังเสียงที่อัดไว้ตั้งสิบสองชั่วโมงอ่ะคุณ
ที่ฉันพูดไปอะเพราะว่าเพราะว่าฉันเมา เพราะพอเวลาฉันเมาฉันก็ชอบคนไปทั่วพูดจาเพ้อเจ้อไปเรื่อยอะ
งั้นก็เลิกเมา แล้วก็เลิกชอบคนไปทั่วได้ละ มีสติหน่อย เลิกทำร้ายตัวเองสักที โดยเฉพาะกับผม คุณห้ามชอบผมเด็ดขาด
ฉันฉันก็แค่บอกชอบคุณเล่นๆไม่ได้จริงจังกับคุณสักหน่อย แล้วทำไมคุณต้องโกรธมากมายขนาดนี้ด้วย ทำไมเหรอฉันมันน่ารังเกียจมากเลยใช่ไหม
ฉันเป็นคนโชคร้าย
คุณถึงปฏิเสธฉันได้ขนาดนี้
ที่เดียวดายและสิ้นหวัง ที่มีก็แค่น้ำตา ที่เคียงข้างฉันให้พ้นข้ามคืน ไม่มีเหลือ ไรเรี่ยวแรงจะลุกยืน บาดแผลที่ไม่เคยลืม ผลักให้ฉันต้องล้มทุกคราว อ้างว้างเหลือเกินไม่มีสักคนที่เขาจะรักฉันจริง ต้องอ้อนวอนเท่าไรฟ้าถึงได้ยินและฉุดฉันให้พ้นจากตรงนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไง ต้องทุกข์ทรมานอีกนานแค่ไหน แค่วินาทีเดียวยังทนไม่ได้ เหนื่อยล้าจนแทบขาดใจ ฉันเองอยากหลับตาลง ไม่ขอลืมตาอีกเลยได้ไหม ถ้าโลกนี้ไม่เหลือใครเข้าใจ